โอเคไหมจ๊ะโอเคต่อเลยมาขออยู่ด้วยคนก่อน ขออยู่ด้วยคนก่อน เฮ้ยเฮ้ย คนงามพี่ตามเฝ้าจอน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามก็หันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังโดนมีดกรีดเชือนตากลมเจ้าคมมันดังคมมีด สบตามันดังภาพติดฝังเดือนแก้มแดงมันดังน้องแม่น้องเพื่อนบ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้ นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยา ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก่อนพี่จอเหมือนคนจรจัดหา มา หนักเบาก็ช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย น้อง ขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนของเจ้าได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดลามา หนักเบาก็ช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย ขอบคุณครับนะฮะกับขออยู่ด้วยคนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ใหญ่ด้วยเมื่อกี้นะฮะ
จ้า
ลืมไอ้นี่โซโล่
อ๋ออ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ สวรรค์ปลายนา ไอดินกลิ่นนาพัดมา กับลม ยอดยาน่าชมเริงระบำเอ็นไว้ ไปมา นี่คุณแม่ข้างหลังนี่ทำเป็นนี่เลยนี่โปรดิวเซอร์เพลงเลยเนี่ยอย่างเงี้ย จ้า ขอบคุณมาลัยด้วยนะครับโอ้โหสวยงามมากขอบคุณครับครับ นะระวังคุณแม่นะฮะนิดนึงครับเบียดกันตกเก้าอี้ ขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณครับ จ้า ขอบคุณครับเสียงอ่อนเสียงหวาน เพลงเร็วเพลงสุดท้ายมาก่อนเลยนะฮะ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ